สวัสดีค่ะ พี่น้อง พ่อนาเป็นกินคือเก่ายายหนิงมาจ้ามา มาค่ะมา <laughs> ปลาเผาน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อจ้า
โอ้น้ำแข็งไงเอาสดจันไปขอน้ำแข็งผู้พันมาเลยหนึ่ง
อืม นั่งตัวยังไง นอนไม่ได้กิน มาก่อน
โอ้เสื้อหนามันแพงดีตอนนี้
เดี๋ยวสั่ง เค เอฟ ซี มาให้กิน เขากินทั้งหาย มามาหัวเด้อผู้ใดก็ได้
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวจะมั่งหรอก
นี่ยัง
เดี๋ยวจะไปมั่งดอกสนะ
จะกินเรือบ้างสองเท่า
เดือดตะก้างคนเนี้ย
นั่นมันจะตุ้ยเขากับเจ้า บายไหมพี่น้อง คิดอยาก
เรื่องไหนวะ
ผู้ต้มยาให้กับแข็งขม ขมครับ
ฝาทะเลโจรยอดหนึ่ง ยอดหนึ่งก็จะมีประมาณห้าใบนี่ล่ะ
บอกให้ใส่สอง
โอ้ยเนาะก็จะเป็นยาแค่ละหน่อยไว้กัน
เอาเพราะไอ้มอย
ขมเป็นยา กินได้แห่งดีฟ้าทะลายโจร ยามกินใบโลทั้งคัก
แต่ว่ากินน้ำแซ่บเด้อ
นี่จะบอกแค่เขาห่อมาให้มื้ออื่นเราไปตัดแค่เขาห่อมาต้ม
แล้วเจ้ามาตำใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็ใส่
ตื้มกันเลย
น้ำผึ้ง
ซึ่งกับฟ้าทะลายโจร
อืม มาค่ะพี่น้อง
อยากเขาจะไก่กัน ว่าแม่นตรงพอดีนะ
คุยเจ้าแฮะ
อย่าง
คุยเจ้าแฮะ
ฟ้า แก้วพันปี
อืม อยากมันกับจับ หันใจกับปุกกันไหม จานแม่สักก่อน
กินเมี่ยงปลาเผาเลยเนาะ แป๊บนึง แกะหนังมันออกกัน พ่อก็มักแต่หนัง
อืมถุง ขยะ
โอ้มัน ติดหนังว่ะ
ฉี่ไปเรื่อย
ว่าเป็นหยัง
อืม
อืม
เงาปากกัน
นะ นั่น
อืม
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
บาทก็บาท
ปลาก็ชดปะนะ มันติดหนัง แม่นบ่วะ มันจะเอาเข้ามา
สดสดก็สิได้กิน
ก็สิบ่สดตัวสดมันสิได้เผาเนาะเจ้
ปลาตาย
<laughs> บ่ตายมันก็นี่แนวๆมันก็กินได้หรือ
ปลาตาย อืม
อืม หอมเลยครับ
ลุยเขากันเด้อพี่น้องอ่ะ หยิบเอาแก้วแห้ง บาย กินเราสิได้กินยา
เอ้า ไม่ใช่ลำใบมันนึง
พอครับนี่ไง
อ๋อครับนี่ไง นี่เส้นหมี่
พอไหมฮะ
นี่ปลา
เจ้าบ่ได้ยิน
นี่ปลานะครับ <laughs> แล้วอีกอย่างอยู่นี่
อืม หัวซ้อมเหรอ
ย่างไง มันเลย ผัก ผักอะไรซีใบเลื่อย
อืม
ใบเลื่อยมันใบเลื่อย เออ สงสัยมีสายเขา
กินไปและ
มาแป๊บนึง
แต่ว่าบ่กินแล้วแล้ว
เดี๋ยวบอกกันนะ ฮัลโหลครับ อ่าอันเดอร์กินข้าวจะข้าเดี๋ยวโทรกลับไม่เด้อ กำลังถ่ายคลิปอยู่เออกำลังเออสิมีมีนะบอกอยู่ เออเดี๋ยวกินข้าวกัน ครับ มันนะ มีการบอกไว้ก่อนมันนะ เชียวเชียวโทรหา
อืม ทำเลยเนี่ย
เจอเขาบ้านแล้วเด้อ ป้าด
เอาปากได้ป่ะ
เมื่อไหร่ก็สีกแล่นผ่านหูคุณแล้ว อืม เห็นบ่พี่น้อง
จับเจียวกับเขากันนะ
ซื้อมาหยังปลาคือบ่กินกับแจ่วนะซั่น
เป็นทั้งปลาทั้งเจียวเนาะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอา ให้หาเหลี่ยมหาลายกัน
เสียงเพลงอยู่แสงฮะ
ฟังเพลงของใจชาติ
เมียมาจ้ะ
บ่ละเปิดเพลงหนึ่งฟังมันม่วนอยู่ผู้เดียวนะ อารมณ์สุนทรีจ้ะ
ยังบ่อยู่ เหงา
<laughs> อืม
อืม
อืมต้องเฮียเลย
ทั้งแคน ทั้งสับ ประมาณผักไหลอยู่ แซ่บไปไหม
ฮะ โอ้ คำเดียว <coughs> เก็บมันสามารถ
ก็ยัง
มันลงข้อก่อน เจ้าจะสมน้ำหนักกินคำไงอะไรกันบ้างครับ ตาสร้าง
อืม ที่อยากว่า <coughs> เฮ็ดสู่น้องน็อตกิน
อ่ะ
จะเอาปลาทูตัวใหญ่ๆ ลูกเลยว่า กินไก่ เค เอฟ ซี ดีกว่าแม่ แป๊บเดียวว่าซั่น เพิ่นก็โทรสั่งว่าเนี่ย
อืม โทรปั๊บมาปั๊บเลยแน่นอนค่ะ
ฮ้อนๆเนาะบัดนี้เนาะ โดนๆกินก็แซ่บพี่น้อง ยอกยอก
หึ
ยอกมัน ไม่ได้ยอก บีบบ่ได้
อืม
คุยกับเขา บาย เป็นคือโรคพิตีจริงๆเป็นคือโรคพิตี
อืม บอกแล้วโรคอัน นอนหลาย
เนาะ ลุกขึ้นมาก็ไข้แน่
อืมคุณน่ะเอา นอกเนี่ยออก
หันนอนลงไปแบบหมุนควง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  จะได้นั่งใช่ปะ
อืมหนังนี่มันก็แซ่บเลย
จิ้มเนาะ
อืม
ไม่จิ้มจ้ะ
กินหนังอยู่ข้างบน พอกับมาแค่กันเล่นหนังเลย
อืม
<laughs> เอาอะไรกันจากหัว
เราเบิ่งอยู่แล้วจะหัวอยู่เด้อ
<laughs> เรากินหนังไก่ของนวล ร้านหลอกกินหนังปลา พอกับมาคือกันเล่นหนังสิ
มันปลาดุก กินหยังก็บ่แล้วเขาเนาะยายหนิงนี่ก็ได้ ยังขอโทรงานโทรมารายงานมาแต่หลานเคยหรอก
อืม
พอกันแบบออนไลน์ พี่น้อง ทันสมัยบ่ ผู้หญิงผู้ชายผู้บ่าวผู้สาวโทรหากัน บ่ได้อยู่บ้านเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่ไปเว้ากันตกลงกัน เรียบร้อย
ออกกันสมัยใหม่
อืม สมัยแต่กี้ผู้บ่าวต้องไปเด้อ ซุมื้อนี้แล้วแต่เจ้าสิไปบ่ไป เพราะว่าผู้เฒ่าคุยกันแล้ว
ระวังตะกลางเด้อ อืมเป็นไงฟังเสียง
อืม อืม แต่ปักเจียว เจียวแห้งพันปี พี่น้องเอ้ย้
โอ เจ้ากินใส่ปะ
บ่
<laughs>
ใส่สมุนไพร
อืมชิม
จักมุ้งจักงาม
อืม ประมาณทุ่มครึ่งอ่ะ
ค่ำแล้วก็มืดเนาะ
มาเด้อพี่น้อง
มื้อนี้มันจ้ะ
น้ำสิมาเราก็เอิ้น กินพุงมันต่อครับ เอา
กินได้บ่เนาะน้ำยา
เป็นหยัง
ผมครับ
เอา ผมต้องเป็นยาเอา ของมันมันดูด
ยังบอกว่าใส่จักสองใบนะ
โอ้ย ก็ใส่
หึน แต่ก็สิกินแล้วพี่น้อง
สอง ก็เลยเพิ่มมาอีกให้สามใบเป็นห้าใบ
แซ่บไหม
กินได้ก็ดี
แซ่บจ้าพี่น้อง
เป็น หมางอย่างรวดเร็ว พุงมัน กินพุงมันไขมันดี
เออ หาเหลี่ยมหาลายกัน
ดูดตุบแล้วทีนี้
คือคือถ้าบอกว่าเอามาเนาะ
อืม กินแล้วค่อยเช็ดเช็ดเดี๋ยว ลอกออกสิ กินง่าย
เจ้าคือแห้งแต่บัดเด้อ
คือว่าอยากว่าอยากนั่นแหละคือว่ากินแล้วนี่
แห้งหั่นแหล้วเนาะ ใส่ถ้วยใส่ตู้ อยากก็มาบายเขา เขาผู้ใดอยู่ในตู้มันหลายคักหลายเนี่ย จนมันไม่มองคิดไว้
ตู้ตู้ปันสุกใช่ไหม
อ๋อปวด
บ่อึดมากินยามมื้อเช้าเลยเอามาเวฟกินโลด ตู้ปันสุกอยู่หน้าห้อง เด็ก น้อยฝึกงาน ได้เขาเข้ากะ เลิกเข้ากะเที่ยง
อืม
เขาบ่กินเขาก็มายัดใส่ตู้ไว้ผู้ใดอยากก็กินแล้วทีนี้ เอ้า
หลายครับ <coughs> อืม <coughs> น้อย น้อยใส่เสื้อ น่ารักอีเนาะ
อืม
อืม อืม อืม บ่เห็นจ้ะ ถ้าเป็นยายหนิงครับ น้ำจิ้มถั่วตัด ต้มไข่ตำใส่
ตะกี้ก็ขายได้นี่พี่น้อง ปลาเผาเนี่ย เฮ็ดมาหมดซุแนว ขายได้จัก เดือนวะจักอาทิตย์วะ
เดือนกว่าๆ
พอ เด้อ
เดือนกว่าๆกับ ได้ขายเราต่อ
ขายปลาเผาตะกี้
อืม อืม มันซึมเลย
ลงทุนเฮ็ดเครื่องเท่าไหร่บุเนี่ย
พันกว่าบาท
ไปลักจำเครื่องเขาเจ้ามาอันที่เสียบใช้ไม้แล้วก็หมุนติ้วๆติ้วๆนะ มาเฮ็ดเอาทีนี้ ไปม้างหัวเลย
ย่างเป็น หนังมันสิบ่แตกเลยพี่น้อง อืม
เจ๊กนึกว่าสิย่างง่ายเนาะ
นั่น
ย่างย่างยากเติบอยู่
ระวังบ่ให้หนังแตก ถ้าหนังแตกเราราคามันก็จะลด บ่งามนะ
เนี่ยมันสิฉีก หนึ่งมันอยู่กับไฟพร้อม ไฟแรงก็บ่ได้ ไฟค่อยก็บ่สุก
หมุนจุรุนจุรุน มีมอเตอร์ปั่น เป็นระยะระยะแต่ว่าเราก็ต้องคอยเบิ่งนำ ว่า มันเป็นยังไง
ตอนนี้เครื่องได้เอากลับไปไว้บ้านแล้ว แล้วยายหนิงไปปั่นขายอยู่บ้านต่อ ได้ขายบ่
ขายคือเก่า
ยายหนิงไปขายปลาเผาอยู่บ้าน หากินยากเด้อปลาเผา
บ้านเรามันก็
บ้านเราบ่ค่อยมีแหม
เป็นเทศกาล
ส่วนมากก็สิมีแต่ ไก่ย่างวิเชียรนะครับ
จากว่าจากร้านเนาะ ไก่ย่าง
มีมีมันอยู่ซุหม้องไก่ย่างวิเชียร
ขอบคุณเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณสุหม่องสุบอน ทุกพื้นที่ทุกการติดตาม ก็หลับไปเล่มหลักกล้อง
เนาะ
เพราะว่า มันโดนแล้วพี่น้องค่ะ อย่าทิมอย่าปากันเบิ่งกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องพ้อกันที่ไม่จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ